ทำ
ไปแจกผักบุ้ง
ไปแจกผักบุ้ง เอฟ ซี บ่าวมี อันสั่งผักบุ้งนะจ้าเดี๋ยวจะไปแจกชาวบ้านท่าน
ไปทางไหนก่อน
พี่แนนนะคะ คุณพี่แนน
ไปทางไหนก่อน
เข้าบ้านมันไปไหน
ไปบ้านพวก
เข้าไปในบ้านพี่น้องเมื่อน่ะไปแจกเขานางสีกับแค่นี้ก็แจกละ แค่หน้าบ้านนี่เนาะ นางเฒ่าเด้อพี่น้องขับรถ ขับซาเล้งไป มุ้ยไฟอยู่เฮือนเนาะ ก็เลยค่ำแน่พี่น้องเพื่อเขาสิมาแต่ในเมือง เขาบอกมีมาแต่ในเมืองก็จดค่ำพี่น้อง มันนางก็บ่ฮู้เห็นเขาเจ้าเก็บผักบุ้งไว้มัดไว้เรียบร้อยแล้วแหละ บ่ได้บอกกันไว้นะพี่น้องก็เลยได้ไปแจกตอนค่ำ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิบ่ได้ว่างนะจ๊ะ
โอ้จะเช้าก็คือมาแต่สี่โมงเลยเนาะ
บ่ได้บอกกันไว้นะพี่น้อง บ่มีไฟอยู่นำอีกอย่างพวกนางก็อยู่หัวไร่ปลายนา มาแต่ในเมืองจังได้ฮู้ ไปแจก ค่ำมืดโพด ก็ดีคือกันเนาะคนเขาสิได้อยู่เฮือนนะพี่น้อง มาแต่เวียกขึ้นตนานา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เขาเจ้าก็สิได้อยู่เฮือน หมู่ผักบุ้งจักมัดด้วยนี่นะ ขอบคุณคุณพี่แนนด้วยจ้าที่ได้เป็น ที่ให้นาง พวกนางได้เป็นส่วนหนึ่ง ได้แจกให้เนาะจ้าเป็นสะพานบุญนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืน บ่เจ็บบ่จนเด้อจ้า
กินบะบกจกบะลงนะคะ
บรรยากาศตะเวนเด็ก
ส่ง
มื้อเช้าก็สิได้ขึ้นไปรับเป้าเสือพี่น้อง ตื่นเช้ามาเนาะ ก็เจ็ดแปดโมงนี่แหละ
เธอจะไปเธอก็ไปสิจะไม่ได้ไปด้วยนะ ไปเช็ดที่บาท
นางทามก็จะไปด้วยไปแจกด้วยนะฮะ
ทางกับเบิ่งกับพี่น้องเอ้ยจะอยากลบในใจ
เออนะ
พาลงคลองอยู่ทางเธอผู้กล้าขี่น้ำ
มักนาวมีมีกินบ้าง
มีแล้วเฮ้ย
มักนาวมีแล้วเนาะเอาแต่ผักบุ้งเอาไว้พัดเอาผักบุ้งไว้พัด
นาวมีบ่บ่มีกลับมา
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
มาเลยเฮ้ย
เฮ้ยกอง
บ่มีถุงบ่เฮ้ย
มันพี่เมา
บ่มีถุงใส่เฮ้ย
มีมักนาวเยอะมีผักบุ้งเยอะ
เอาถุงมา เอายังมาใส่เอาเฮ้ย โอ้ยช่วยเองลงไป ยิบให้ไม่เท่าแน่นะ
บักนาวใน
สาวตี ขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวยต่อไปเด้
บ้า จ้า
อ คือจังหลาย
จ้า
ขอบใจหลายๆสาธุเอาให้ร่ำให้รวย
จ้า
อันนี้ได้เงินเด้อบ่าว
ขอบใจหลายๆ บักนาวบาดได้
ไม่ใช่เลยน้ำลายเด้อเฮ้ย
ไปโง่ลงพี่เฮ้ย
เอ้ยโมโคนค่ะ เอาลงบ้านเขา
ไป ผักบุ้งจ้าผักบุ้งกินแล้วสวยกินแล้วรวยกำลังเห็ดกินบ่ดีพี่น้องเอ้ย
เจ้ครับบุกเก่งเนี่ยยู่เอา อำมาลาเจ้อำมาลาเนี่ยยู่เจ้แต่กับนางเลย
มีมีหมากนาวใช่บ่กินบ่เอามาโลดเอาโลด มาเอา
มาจ้ามาจ้าของฟรีของฟรีของฟรี
มีมีจักเฮือนอยู่นี่มีจักเจ้ามีจักครอบครัว
ครอบครัวมาเอาเด้อมาเอาเด้อ
ฮะ สอง ถามมายิบให้เมียให้แม่ป้าไว้
มาแม่ ตามเร็วๆ ผักบุ้งสองกรัมคนละสองกรัม
เออเฮือนละสองเออกับบักนาวหาบักนาวมาเอามายิบเอาบักนาวนี่
เอายามาใส่บักน้ำแน่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
อืม
จ้าเอายามาใส่บักน้ำแล้วเอาทูดนะพูดนั่นได้ดัง
แบ่งกัน
สอง
มีคนเหมามีคนซื้อมาแจกมื้อน่ะก็มาแจก
สองเจ้านะจ๊ะ
กำลังเฮ็ดหยังกินเฮ็ดกำลังเฮ็ด
ขอบใจขอบ
กำลังเฮ็ดแรงพี่น้องกำลังกินข้าวแรงนะจ๊ะเนาะ
ขอบใจขอบใจกำลังเฮ็ดกินแรงใจ
ไปพี่ มืดแล้วมืดแล้ว เงินมูลองทำ
วันที่ไรเขาเฮียนนะ
ออกมาเอาผักบุ้งนะฮะออกมาเอาผักบุ้ง
เอาผักบุ้งกับมะนาวเอาเนี่ยมาใส่นะจ๊ะ กระซานน้ำพร้อมเงินหลังนั่นได้บ่บ่
แฟตเอาบ่ผักบุ้งไปลวกกิน
ร้อยมาเร็ว
กินแล้วสวยกินแล้วรวยมี เอา มะนาวมะนาวมะนาว
เออ ไปเงินหลังนี้เด้อ เงินหลังนี้แล้วเดียวกับบ่
เออ
เห็นไหม
เอามะนาว
แล้วคือว่าเอาแน่มาใส่บักนาวลูก
ขอดเฉื่อบ่ลูก
เออ
บริกินดอกกว่า
กำนี่คือน้อยจะเอาสามกำจะเอา
บกนะเขาเรียกว่าผักบกลาวน่ะ ว่าเอามาฮอดแล้วไปนี่อีกบ่
เอาแน่มาใส่มังนาวไหม
ก็ลืมบอกว่าเอาหยังมาใส่
เอาแน่มาใส่มังนาวไปเลย
เอาแน่มาใส่บักนาวมอน
แล้วยังกินแรง
ไม่ได้กินกุ้ง
ก้อยกุ้งบ่
กุ้งเพิ่นให้อันนางไล่ซื้อมาให้
อ๋อ
กุ้งโตกุ้งใหญ่หันเด้
อยู่ทะเลนะบ่
เออ
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้เอ้ย
เจ๊อ้อยพี่น้องเจ๊อ้อยมันนอนจ้า
จ้า
เจ้านะ
ฮะ
เจ้าก็ตัดผมเลย
เขาไม่ได้ตัด
จะเฮ็ดได้ได
คอยบวช
มันคือผมสั่นบัดนี้เนาะ
คอยบวชแล้วเพราะมันก็กำลังยาวเด้ บวชตัวแม่คอยตายเด้
เป็นทุงเป็นยังก็ได้เลย
ไผหมดทำบ่นั่นนะ
อืม เออทางก็ได้ลูก
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้
จ้า
ร่ำให้รวย เออ
ขอช่วยจักเถื่ออ่ะ
ไว้ช่วยจักเถื่อ
ไปบ้านนะแล้วก็ ลงไปพูด ไป มีเอ้ยเพิ่นเมาจะซื้อซอยซื้อเดี๋ยวเอามาแจก
ข้าวเด้อกินข้าวเด้อบอกขึ้นไปได้
ไปอยู่พี่
ไว้
บอกให้บอกค้ามบอก อะไรกินข้าวกับหยัง
ข้าวเจ๊อุ้ยทำไม มา เสือนะ
เอาผักบุ้งมาขาย กำละร้อยกำละร้อย มีมะนาวใส่อยู่บ่ เอาผักบุ้ง
มีบ่มีกับไปโลด
ผักบุ้งไปไว้พัด
เอามือมือสั่งนี่ว่าผักกระเดาเลยโอ้ยบ่นสั่งว่าซื้อผักกระเดา
เมาเมา ผักบุ้งไปไว้พัด ยอดใหญ่ๆ
อันนี้
ขอบใ
มีคน
มาใส่มังนาวนะ
จ
มีคนมีเอื้อยเพิ่นซื้อมาแจก ซื้อมาแบ่งปันให้
อันนั้นใส่มังนาวนะจ้า ซื้อเบิดเบิดบอก พ่อบอก
ใจจ้า เฮ้ยเจ๊ให้ผู้ไม่อีก
ให้ผู้ใหม่อีก
อืม
นะ
ใจเด้อร่ำให้รวยเด้อ กูเห็นเขาขายผักกระเดาที่กดนู้นกูบ่ซื้อผักกระเดาหัวจักเดียว
ไฟนี่ราคาไม่เจ้านี่
นั่นแหละจังนะ ขอบใจหลาย
จ้าป้าครับ
ไป
มะนาวเยอะ แล้วผักบุ้งบอกกี่กำไม่เอาเพราะว่าให้ให้เฮือนละสองมัดนะจ้ามันสิบได้พอดีพัด
มาเดียวมันก็พอดีพอพอพัดเนาะมาเดียวกระเทินเลย
พอดีลวกกินกับแก้วเนาะ ลวกกินกับแก้วก็กรอบกรอบ
ไปเฮือนในเด้
ไม่ไม่ยายเขียวจะเราเออเราบ่ตอบเราเรานอนบ่ไป เฮือนนี่ก็อยู่พุ่นน่ะเด้
ไป
เจ้าให้เขาอยู่เฮือนน่ะเด้
เออ
เราไปเล่น แนวก็ยังลายอยู่
หลายแล้ว เอาจอกประกาศ ให้แล้วพูดได้ปะ
แล้วก็ก็คุมาละ
แจกไปเฮ้ย
อันนี้ป้าสาวลอยด้วยน้องป้าป้าป้าสาวลอย ที่ลงไป ที่ลงไปเลี้ยงอลิสแหละพี่น้องเอ้ย
เอาเบิดมา โอ้ย บ่ได้ขายดอกจ้า
เอายื่นให้ป้าไหมครับ เอาไปให้ยื่นให้
มาแจก
ป้าไว้
ถ่ายเอฟซีเลยบอล
อืม
จ้า
บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้รูปเด้
ได้จ้า
<laughs> มีเอื้อยเพิ่น
ถ่ายแล้ว
ได้เลย
เมาเอื้อยเพิ่นเมามาแจก
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
โจ้ย
ร่ำรวยรวยเฮงเฮงผู้รวยแล้วก็รวยอีก ผู้ค้ากับผู้หาอันกัน
ผู้ซื้อผู้เอาไปไปกินกันรวยคือกันโดยเฉพาะสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเนาะบ่ทุกข์
สา แข็งแห้งรวยรวยเฮงเฮงเด้
บ่เจ็บบ่จน อืมบ่เจ็บบ่จน
อสาธุ ผู้ทุกข์บ่จน
นั่นนี่เด้อจ้ะ เฮ้ย
ฮะ
นั่นดิ
ตอนนี้ก็ ไป
รวยเฮงเฮง ไปค่ำมาลี
โอ้พักกันนะอยู่เทียงอยู่หน้าเด้ อยู่พักบ่อยเพิ่นนะ บ่แนวมาใส่มักนาวนี่นะ
มึงน่ะพาอาจารย์ปิดรถน่ะมันติดยาก
บ่ได้ยากหรอก
เฮาติดได้นะ
อันนี้ใส่แนวใส่มักนาวให้เรา
ไปค่ำแท้
ของกำจ้าแนวใส่มักนาวเด้อจ้ะ
ใจขอบใจ โดยขอบใจเลย
มักนาวโหไปแล้วมักนาวเมามักนาว
ใส่ใส่ เอาไว้มักนาว ไปอันมัน
แต่อันนี้นะ <laughs> ขอบใจขอบใจ
อืม
โอ้มันหล่นมือเลยนี่นะ
พอแล้วเอาไป
ได้ขอบใจเด้อ
เดี๋ยว
ไปลงไปใต้พวกกันพวกมืดนะ เอิ้นทำเอิ้น เอิ้นลูกค้าแม่ เพื่อเขาได้มาขายนี่นะ
โอเคให้มัน
พี่น้องเอ้ย ยามมัน ยามขายเขาก็ว่าถ้าจะแจก
งานแจก
พวก เออก็เลยสิบ่
เฮ้ยจะไม่ได้ขาย
บริขาย
โอ้ยทางกระเบื้องนี่พี่น้อง ลำบากจำได้นี่น่ะ โอ้ย
แล้วผักบุ้งจักมัดบุ
มึงอย่าจ้องตากูเลยแน่กูทำเรนห้อง ถามว่าหน้าตัวมีอยู่เนาะ มีบ่มีก็แจกเลยแหละแม่มาแจกเลย
เอาบอก บอกบางคนเขามีเขาก็เบา
มา
เขาบ่ฮู้ว่ามักนาวอีหยังเฮาก็บอกเขา
โอ้ยเหลือสามกับนึงแบบนี้
กำนึงพอ
หน้ายังเก็บ
กับนึงพอนะ
มักนาวเฮากอดเอาเฮ้ย
เอามังนาวนะ หยิบเอาหยิบเอามังนาวนะหยิบเอารถ อ๋อเอาละ
ขอบใจขอบใจ
จ้าขอบใจเช่นกัน
ไป
บาย
ลุย เอก อะไรเลย อะไรเลย เฮ้ยไปทางไหนเขานี่
อืม
เขาได้อยู่
นี่ผักบุ้งกับเบิด
สองกลับพอดี
นาว นาวก่อนเดี๋ยวให้สาวร้อยแจกก็ได้ จะเป็นว่าขี้ มาเอาผักบุ้ง
เออ
มักนาวก็มี
เอาผักบุ้งไปพัดกิน
ไปพัดไปลวก
น้องฟ้า เอาถุงมาใส่ผักนาวแล้ว
หาม หาม
มาหยิบเอามักนาวนะ
นี่มาเยี่ยมมึงน้านี่ไหม
พี่แนน ขอบคุณพี่แนนอีกรอบนะจ๊ะพี่แนนเป็น
โอ้ยอีพุ่งคักขนาดเนาะ
โอ้สุมยุงแต่แม่นชุมคนชุมคนสุมยุงบุพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ลูก
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
ผัดใส่หมูแซ่บจะได้นี่นะ
โอ้จะแม่นว่างามเนาะเงินสมโพธิของกู
ผัดแซ่บลวกก็แซ่บกรอบกรอบลวกก็แซ่บ
ผัดใส่หมูน่ะแซ่บแซ่บ ที่ที่ลูกที่เราหลายๆบางหัน เงินพอ
กูดยุ่งเดียวนี่นะ
ยุงค่ะมาเลยยุงพี่น้องเอ้ย
อันมือได้จะไปสวรรค์ปะบอด
มื้ออื่น
พอจะให้อีตายไปนำดิ
ไปยัง
เจ้าพัดไปวิเนาะ เออ ผัดอยากไปหาหมอมันน่ะเคินกัน มันเจ็บหูน่ะนะ
อีใต้นะ
เออ ไปไปโรงหมอเมือง
ไปแล้วก็สิ
ไปฮอดแล้วอัน ไปฮอดแล้วอันมาหลุดดาวโดยชานก็จะว่าใครเนาะ
เออ รถการในบ้าน
แบบว่าชุมป้านี่ยามเขาเจ้าอยากมาหนนะหักไปนำซื่อๆหนนะ
อืม อืม
ไปแต่เช้าอยู่
จะเจ้าเติบอยู่
เจ็ดแปดโมงนี่แหละ
ฟังเบิ่งคันอันนั้นสิให้อีต้อยพามันเจ็บหูนี่ชักยา
มันเจ็บหูบ่
เออ
อ๋อ
บ้าไว้มันมืดเลย
ไป ไปเอาไปไว้เฮือนสะลอยหมักนาวมันยังล่ะกะสะลอยแจกมื้อก็ได้อริดอริดอริดอลิดอลิดอลิด
หาเงิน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  เงินหาเงิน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 
เบิด หมดแล้วจ้าบักนาวเดี๋ยวเอาให้ไว้ให้ เขาสลอยอัน แบ่งให้เขาเจ้ามือเนาะ
ฮะคือล็อกกันนี่นะ
ไปมา
โอเค
ใจ
อะไรจ้ะพี่น้องสบายดีลูกสบายดีลูกสบายดี
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าก็โดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อยจริงๆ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 ร้อยจริง
ได้จริงได้จริงได้
มาเด้อ เดี๋ยวที่เราจะดูต่อ
โอ้ย
มามา
เลยลูกต่อ
ๆสบายดีปะลุงหน่อย
มามามา
ใจ
บอลสิบสิบค่ะ
ที่ กินข้าวนั่น
ใจ
บ่ได้เบิด
เออ
กินกินกิน
ใจ
มามา
มาแล้วก็ลุ่มใจเลย
ป้าลุงจ๋า
เอามาอยู่กินได้
ป้าลุง กินข้าวแรงละบอป้าลุง ป้าลุงจ๋า
ไปล้างมือลูก
ป้าลุง กินข้าวแรงละบอป้าลุง
มามากินข้าว
เด้อ
มาทำ
แล้วเขาจะมา
ก็ที่เรา
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ข้าวตรงเอา
ไป
ให้
เอาเขา
ลิฟ
อืมกูไม่เนาะ
เยอะเลย
จ้องพี่น้องจ้องมันเคยเห็นกล้องนะพี่น้องเคยเห็นตอนเรา
ยกลง
ถ่ายคลิปแล้วเพิ่นสิมักเบิ่งกล้อง
มาอะไรละ เดี๋ยวไปกิน
มาทักทายสบายดีป้าลุง
ตบกบ
ตบมือตบมือ
ตบมือลายไปลายน้ำอ้อยน้ำอ้อยย้อยเต็มมือเต็มตีนจ้ะ
ไปแต่มื้อเนาะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ยังยัง
เฮ้ย
ใช่
ไปขายมันกัน กระดาษนะขายกันเดียว
เดี๋ยวเอาอยู่ไปกระปุกเขาก็เขาเขาก็ผ่า
เอาวันบ่แม่นย่างก็มีเนาะผักกระดาษนั่นว่ะ
ได้ขายอยู่
ขายกันเดียว
อยู่พุโลย่ามเหลือไม่ดีอยู่กรุงเทพเนาะ
เอองานบ่มีได้ให้กระยางมาเอา
ขายดี
เนี่ยยามบ่มีพอละ
ไปลุงเขาบ่มีแนวกินกับบ่
กบก็มีเต็มตลาดอยู่
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เนาะป่าก็มี
เออ
เบิดผัก
สังเกตไผเอ่ย
เบิดผักกิน
สังเกตไผเบิ่งเป็นแท้
เอาวันบ่แม่น
มันเห็น
บ่แม่นเบื่อว่า
เห็นในหัวใครเนาะ <laughs> เห็นในหัวเขาได้ เห็นในหัวเขาได้ เห็นในหัวเขา ใช่เนาะไฟวิบวิบวิบวับ
นอน
เอาไปดูเงินว่ะ เห็นมาขายผักกระดาษอืมคือไปซื้อมา
อ้าว
ไปมื้อแรกไปแล้ว
เลื่อมระบาดนี่
ฮะ นี่หางานเนี่ย มันกำลังออกออกแล้วมันออกลายเลยเธอ หอยบัตร
เก็บมะนาว
เห็นในหัวเขา เออเห็นในหัวเขา สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ
ไฟระยิบระยับ อะไร
สวยไหมจ๊ะ
ลายลาย
สวยไหมจ๊ะ
ตบมือลายไปได้น้ำอ้ออยากนอนแล้วบ่เฮ็ดแล้ว
อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้วบ่จ้า
ท่านกินของมาลงฮะ
เลย
ไปนอน
ไปยังมากิน
Good night Good night
แต่ก็คือเอียเอียอยู่บ่ เลิก
นี่
เออ
เมื่อกปลากันเด้อ
มันแพงนะมันแพง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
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 เพื่อบ่อยากไปบ่าย
เอาไปหาอ้ายเอา
อยากไปน้ำอ้ายอยู่บ่ได้สนะ
ก่อนเอาก่อนเอาโอ้ย
บ๊ายบาย
เนี่ย ไปเก็บออกแล้ว
ไปป้านั่งเงินกันเด้อ
ไปแล้วยายไปแล้ว
นั่งเงินเอ้ยไปไปป้าได้ได้ออกหน้าได้ได้
ยายเจี๊ยบไปแล้ว แม่ยายเจี๊ยบไปแล้ว
อลิส
อ่า
ออกหน้าได้ได้ไปเด้อ
เจ้าก็เพิ่นจะให้ซ้ำออกมา
บ๊ายบายบ่ ไปเด้อ
เออ
ไปเด้อไปเด้อขึ้นรถเด้อ ขึ้นรถนะแม่
อีเงินขึ้นรถ นะมันจะขึ้นอันนี้ได้บ่ขึ้นบ่ขึ้นเงิน บ่ขึ้น บ่ขึ้น
หยอกหน้าน้ำเบ้า
สิออกหน้าน้ำตี
ออกหน้าน้ำเบ้า
ลงลง
ไปยังลูกมา
สิไปยังพ่อกับแม่มึงบ่ได้ไปได
หยอกหน้าน้ำเบ้า
ลงมา
พ่อกับแม่มึงบ่ได้ไป
ลงมา
โอ้ย
ตัวข่อยเลย
ต่อเรื่องก็บอก
เออลืม แล้วก็จะแล้ว
อ๋อเย้อ๋อเอ็มไม่ดีรีบก็สอ
เลือดจะออกเด้อเงินเด้อ เลือดจะออกเด้อ นั่งเงินอยากไปนะ คือนั่งรถเวอร์อยู่
อยู่ที่อยู่นะช่วยน้องใจ
นั่งระวังเด้อฮะ ไปซุบซุบโตเข้าไป
ระวังเด้อทางเด้อ โอ้ย
โอ้ยทางกลับพี่น้องโอ้ย คุมบอ
มันบ่ฮู้สิลบหม่องใดพี่น้องเอ้ยหนทางก็ได้ คนเขาลือว่า คือยอดเซียนผู้หญิง เห็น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 หน้า สุขอุราใจหน้า บักเจ
บ่เจ
มึงเลี้ยงหมาจะได้จะให้มันเห่าบ่ โอ้ย
หมาบ่เจเห่าผีพี่น้องเอ้ยหมาบ่เคยเห็นผี ผีรอบบ้าน
เลี้ยงหมานี่นะให้มันเห่าพระบ้านมึงนี่เด้อ
รถใหญ่รถใหญ่
อ้าเพเวเพเวไม่ใช่ฉันจะรถง่ายนี่เหรอ ไม่ เธอมั่นใจฉันปานนั้นสิถามเธอนั่งนะ ทุกคนที่มาเดี๋ยวเฮ้ย
มันเสี้ยวลงคลองพัดออกบ่ทันเลยนะ
โอ้ยทุกคนที่มานี่
เนาะ
ถ้าวนว่าหนทางลงมานั่นมื่นคืออย่างนี้แล้วว่ะ ตอนไปนั่นง่ายกุ้มกุ้ม
บ่ได้มาทางลัดบ่ทุกคน
บอก ตอนมาแล้วมื่น เลือบเลือบแล้วว่ะ ไปเกียร์จามไปเลย
ตะกี้มึงกินยังงาบงาบก่อนมานี่เหรอ กินข้าวพี่น้อง
ต้มกบพอ
ต้มกบปริงปลาทูคุณแม่กินได้หรือเปล่า
มาเพิ่มเมย เมยเอา ไปหาใครบอก
ย่างย่างมันก็ยิ้มให้เราเขาย่างเข้าไปเลยแม่
ไปเลาะแถวกลางบ้านเบิดเนาะแถวกลางบ้าน
แม่ ย่างเข้าไปแล้วไอ้นั่นนี่มันแล่นมากอดดึงดึงเสือเขา
แถวกลางบ้าน เรือบักนาวแต่ว่า ดูมันสลอย
ดึงแล้วมากอดเขา ก็เลยจับมันนอนลงกับดักแล้วมันก็ก้ม
นางเรือพอ ใส่ตะกร้าบักใหญ่สองตะกร้าเนาะ
แล่นหาเขา
ยังไงก็ขอบคุณพี่แนนนะจ๊ะขอให้สวยวันสวยคืนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทุกๆคนนั่นแหละนะจ๊ะเนาะ ที่ติดตามอำมาลาขอให้สวยวันหล่อวันหล่อคืนบ่เจ็บบ่จนเด้อจ้าทุกคนหมดทุกคนนั่นแหละเนาะ จ้า
ท่อดาดคากู
หลายคนก็ว่าบ่ไปรับบ่เสือบ่จ้าเพิ่นเพิ่นมาฮอดค่ำแล้วจ้าเพิ่นมาฮอดก็หกโมงแล้วเพิ่นว่าย่านทางลำบากเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเนาะพักโรงแรมพี่น้องมื้อเช้าเพิ่นให้บอย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว
สิขึ้นกับบอยกับนางสาวไปรับเพิ่นเนาะ เพิ่นตอนนี้เพิ่นเข้าโรงแรมแล้ว
แล้วก็ยัง
สั้นๆนี้ละจ้าเดี๋ยวสวัสดีจ้าค่ะ